ทุกคนเชื่อไหมคะว่าสาวสวยอ่อนเยาว์ที่กำลังเห็นอยู่คนนี้แท้จริงแล้วเป็นคุณน้าวัย หกสิบสาม ปี ซอจองฮีที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า สมัยเป็นวัยรุ่น เธอได้ชื่อว่าเป็นนางจิ้งจอกอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ แต่ในขณะที่สาวสวยผู้นี้กำลังมีชื่อเสียงมากขึ้น จู่ๆกลับแต่งงานกับผู้ชายขี้เก๊กฟันเกย์แล้วชีวิตหลังจากนั้นสามีก็ปฏิบัติกับซอจองฮีแบบไม่ดีเลย ซึ่งเธอทนอยู่เช่นนั้นมา สามสิบสอง ปี หลังจากผ่านชีวิตอันบอบช้ำ ในที่สุดเธอก็รวบรวมความกล้ายื่นฟ้องต่อศาล เมื่อไม่ถูกผูกมัดจากสามี ซอจองฮีในวัย ห้าสิบหก ปี เทพธิดาที่อายุมากผู้นี้ก็กลับมารุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานอีกครั้ง ต่อมาเนื่องจากชาวเน็ตต่างตกตะลึงกับใบหน้าอันอ่อนวัยของเธอ จึงตั้งฉายาให้เธอว่า เทพธิดาผู้สตาฟอายุ เมื่อซอจองฮีโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ สินค้าต่างๆ จึงเข้ามาหาเธออีกครั้ง ในหนึ่งปี เธอได้ลงนิตยสาร ห้าร้อยสิบ ฉบับ โดยขึ้นปกไปมากกว่า สองร้อย ฉบับ นอกจากนี้ ค่าตัวในการถ่ายโฆษณาของซอจองฮี ก็เคยสูงถึง เจ็ดสิบหก ล้านวอน หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท กลายเป็นค่าตัวพรีเซนเตอร์ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลีใต้ ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังของเกาหลีใต้ เมื่อเห็นว่าเธอโด่งดังขนาดนี้ ต่างก็เชิญชวนให้เธอไปรับบทนักแสดงนำหญิงในเรื่อง นอกจากการงานจะก้าวหน้าแล้ว ความรักของซอจองฮีก็มีจุดเปลี่ยนใหม่เช่นกัน ถึงแม้จะมีหลายคนมาจีบเธอ แต่ซอซองฮีก็ยังคงรับสมัครแฟนหนุ่ม ผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วยเงิน หกสิบ ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท หลังจากประกาศนี้แพร่ออกมา ก็มีชาวเกาหลีใต้เป็นแสนคนร่วมลงชื่อ นึกไม่ถึงว่าการประกาศหาแฟนของผู้หญิงอายุประมาณ หกสิบ ปีคนหนึ่ง จะมีชาวเน็ตสนใจร่วมสมัครด้วย เนื่องจากมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก แต่ซอซองฮีก็ไม่ถูกใจสักคน สุดท้ายเธอก็เลือกแต่งงานกับเชยูชิน วัย สามสิบเอ็ด ปี เชยูชิน เป็น ซี อี โอ ของพูลมูนวอน ซึ่งเป็นกิจการอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ ก็ไม่รู้ว่าเศรษฐีผู้นี้คิดยังไง หลังจากรู้จักกับซอจองฮี ก็เริ่มเตรียมพิธีแต่งงาน เชยูชินใช้เงิน สามร้อย ล้านวอน หรือประมาณ แปดจุดหนึ่ง ล้านบาท ในการจัดพิธีแต่งงานกับเทพธิดา ผู้สตาฟอายุของเกาหลีใต้ผู้นี้ และไม่น่าแปลกใจที่งานแต่งงานครั้งนี้จะกลายเป็นพาดหัวข่าวทั่วเกาหลีใต้ ตอนนั้นซอจองฮีอายุ หกสิบเอ็ด ปี คาดว่าอีกไม่กี่ปีฟันก็คงร่วงหมดปากแล้ว ส่วนเชยูชิน อายุ สามสิบเอ็ด ปี ทั้งร่ำรวย แถมยังหน้าตาดีด้วย ชาวเน็ตเกาหลีใต้ผู้กระตือรือร้น ได้เอ่ยแซวไว้ในอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับเรื่องที่เขาแต่งงานกับคุณน้าวัย หกสิบเอ็ด ปีผู้นี้ว่า ต้องเป็นเพราะเชยูชินเสียสติแล้วแน่ๆ คาดว่าคนที่แซวอาจจะไม่เคยเห็นภาพของซอจองฮีก็เป็นได้ ถึงแม้คุณน้าคนนี้จะอายุมากไปหน่อย แต่ก็ยังคงรักษาบุคลิกที่อ่อนวัยไว้ได้ เนื่องจากแต่งงานกับมหาเศรษฐี กิจวัตรประจำวันหลังจากนั้น ซอจองฮีจึงออกกำลังกายอยู่ตลอด เพื่อรักษารูปร่างของตัวเอง คลาสบัลเล่เป็นวิชาบังคับ ที่เธอต้องเข้าเรียนทุกวัน เนื่องจากเธอฝึกหนักทุกวัน ขณะตอนนั้น ซอจองฮีในวัย หกสิบเอ็ด ปี ยังได้รับเลือกให้อยู่ในทีมบัลเล่ระดับสูงของกรุงโซล เนื่องจากรูปร่างของเธอยังคงผอมเพรียวมาก ทุกครั้งที่ซอจองฮีขึ้นเวทีแสดง ก็จะมีแฟนๆจำนวนมากไปร่วมชมการแสดง แฟนๆต่างสงสัยว่าเทพธิดาผู้สตาฟอายุคนนี้มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไง ภายหลัง ซอจองฮีเคยกล่าวไว้ในการสัมภาษณ์อย่างไม่ปิดบังว่า เธอมาร์กหน้าทุกวันเพื่อบำรุงผิวของตัวเองให้ดูเปล่งปลั่งมากขึ้น นอกจากนี้ก็ต้องดูแลสภาพจิตใจให้อารมณ์ดี เล่นโยคะทุกวัน นี่ก็คือเคล็ดลับความเป็นอมตะของเธอ